ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ4ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับขอฝากไว้นะครับแต่ในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันอังคารนะครับที่ 9 กรกฎาคมนะครับในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยนะครับและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยก168ด้วยครับที่คอยป้อนข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของมวยก็ดีฟุตบอลก็ดีนะครับให้ผมได้วิเคราะห์ได้วิจารณ์ในด้านของมวยและฟุตบอลขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกับกลุ่มมวยพักยก168นะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ด้านของฟุตบอลนะครับคู่แรกค่ำคืนนี้กันเลยนะครับฟุตบอลคู่แรกกับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลยูโรนะครับรอบ4ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางกระทิงดุสเปนนะครับวันนี้ก็จะเจอกับทางตราไก่ฝรั่งเศสนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับจะเริ่มนะครับทำการแข่งขันในช่วงเวลา 2:00 นสนามการแข่งขันก็สนามอาริอันอารีนาของประเทศเยอรมันนะครับในด้านของทางสเปนนั้นนะครับก็มีทางหลุยส์ครับเดลาฟอนเต้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางฝรั่งเศสนั้นก็มีทางดิดิเย่เดชองคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางสเปนมีชนะ4เสมอไป1ล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอกับทางเยอรมันนะครับแล้วก็ ช่วงต่อเวลาพิเศษสามารถครับชนะทางเยอรมันไปได้ครับส่วนทางฝรั่งเศสมีชนะ3เสมอ3ล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางโปรตุเกสมา 0-0 นะครับแล้วก็ชนะจุดโทษมาผ่านเข้ามาในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับอ่ะในด้านของข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางทีมชาติสเปนครับในด้านของวันนี้นะครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าอูไนซีมองยืนเฝ้าเสาให้ทางทีมชาติสเปนนะครับ4ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าโรแมงนะครับเลอนอมองคู่กับทางเจ้าครับนาโซครับไฮนองเดสนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเฮซุสนาบัสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นเจ้ามาร์คกูเรย่านะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางสเปนชุดนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าโรดี้นะครับกับทางเจ้ามิเกลเมริโนจะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับรวมถึงทางเจ้าฟาเบียนหลุยนะครับก็เป็น3แดนกลางทางทีมชาติสเปนวันนี้นะครับส่วน3ประสานแดนหน้านะครับจะส่งทางเจ้ารามินยามานตัวที่1ตัวที่2ครับดานี่นะครับโอโมครับและตัวที่3กับนิโก้วิลเลียมครับแสดงของทางอันโบโรโมราต้านี่มีปัญหาการบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับในด้านของวันนี้นี่สเปนก็ถือว่าขาดนักเตะตัวหลักนะครับ3รายด้วยกันในด้านของทางสเปนนะครับวันนี้นะครับอ่ะ ข้อมูลนะครับเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งที่เป็นตำแหน่งครับของทางทีมชาติสเปนนะครับผมมวยหูเมธาก็แจ้งข้อมูลให้แล้วครับในด้านของรายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางทีมชาติสเปนนะครับอ่ะต่อไปเราไปดูความพร้อมครับของทางครับฝรั่งเศสกันบ้างนะครับคู่ต่อสู้วันนี้จะจัดทัพกันอย่างไรครับตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางดีเดียเดชองครับในด้านของวันนี้นะครับวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ line up นักเตะที่เปิดออกมาเป็นกลยุทธ์ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าไมเมยองยืนเฝ้าเสาให้ทางฝรั่งเศสสี่ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าวิลเลียมซาลีบ้าครับกับทางเจ้าดาโยอุเปกาโน่นะครับจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าชูดกุนเด้วิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเตโอเอนองเดสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางฝรั่งเศสชุดนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะวางทางเจ้าราเบียนราบิโอนกับทางเจ้าเอเลลองซูอามานีนะครับและทางเจ้าเอเลโกกองเต้รับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าอองตวนกริสมันนะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 มาคุตตูรามและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าคีเลียนเอ็มบัปเบ้นะครับฟุตบอลคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีครับราคา rate เปิดมาวัดใจครับให้ทางสเปนเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ราคาตอนนี้ครับเสมอนะครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองผมนะครับสเปนครับวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ขาดนักเตะตัวหลักนะครับ3รายนะครับวันนี้น่าจิ้มน่าเล่นมากแต่ว่าการขาดนักเตะตัวหลักทั้ง3รายโดยเฉพาะทางของทางนะครับ โอ้ทางอัมบาโตโมราต้านี่กองหน้าก็ถือว่าตัวหนึ่งแล้วนะครับและกองหลังด้วยแล้วก็กองกลางด้วยถือว่ามีปัญหาแน่ส่วนเรื่องของทางนะครับฝรั่งเศสนี่วันนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่ครับนักเตะมากันพร้อมเลยฟุตบอลคู่นี้ครับมีเปอร์เซ็นต์ครับที่ได้จบลงที่ผลเสมอในเวลา 90 นาทีมากที่สุดแต่จะให้เลือกผู้ชนะแล้วก็ผมเมธายังรักยังชอบทางตราไก่ฝรั่งเศสนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่ 2 ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ